ตอนนี้มันมีดราม่าอยู่เรื่องนึงนะที่เราอยากจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือดราม่าของเพจเพจหนึ่งชื่อเพจว่าแบกเป้เกอร์นะซึ่งเขาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยแล้วก็ทำเพจด้วยนะคะที่เราอยากพูดถึงเขาเนี่ยเพราะว่าเขาโดนประชาชนชาวกัมพูชาถล่มยับเลยนะเนื่องจากว่าเขาไปเที่ยวงานสงกรานต์ที่กัมพูชามาเนาะแล้วเขาก็มารีวิวประมาณว่าเขาก็อุตส่าห์รีบตื่นแต่เช้าอยากไปเล่นสงกรานต์อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าพอไปถึงยังไม่มีคนมาเล่นเลยซึ่งเขาก็พูดประมาณว่าเออถ้าเกิดว่าเป็นที่ประเทศไทยเนี่ยป่านนี้ก็คงจะมีคนเริ่มออกมาแล้วเนาะแล้วเขาก็แพลนกล้องไปให้เห็นนะว่าเออมันยังไม่มีคนมาจริงๆอะซึ่งหลังจากที่เขาออนคลิปนี้ไปนะก็ถูกประชาชนชาวกัมพูชามาถล่มเละเลยนะว่าแบบกลับไปเลยไม่ต้องมาเที่ยวเลยหรือว่ากัมพูชาเนี่ยตอนเช้าเขาจะไปทำบุญกันนะกว่าเขาจะมาเล่นกันก็ตอนเย็นอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็คือแบบด่าแบบชนิดที่อ่านออกอากาศไม่ได้นะทีเนี้ยต้องบอกว่าพี่เป็นคนที่ดูช่องนี้อยู่แล้วนะคะก็คือช่องแบกเป้เกอร์ก็เลยอยากจะมาพูดถึงเขานะว่าแบบเออไอการที่เขาไปรีวิวแบบเนี้ยคือเขากวนตีนหรือเปล่าวะ <laughs> ตั้งใจไปกวนตีนคนกัมพูชาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ด้วยความที่เราดูช่องเขาแบบเกือบทุกคลิปเลยนะเราก็เลยอยากจะพูดนะคะว่าน้องเขาเป็นคนที่แบบมักจะพูดอะไรตรงๆอยู่แล้วนะไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตามอ่ะเขาก็จะแบบพูดอะไรที่แบบ no สน no care คือคิดอะไรก็พูดเลยอะไรประมาณนี้นะก็คือเด็กผู้ชายท่านหนึ่งที่แบบว่าไม่แอ๊บไม่สร้างภาพไม่มีภาพอ่ะเขาเห็นอะไรก็พูดอย่างนั้นดีไม่ดีก็คือพูดเลยอะไรประมาณนี้นะแล้วเขาอ่ะก็เคยไปเที่ยวกัมพูชามาแล้วซึ่งรอบนั้นเนี่ยที่เขาไปนะตอนนั้นก็แบบไม่ได้เที่ยวงานสงกรานต์นะเขาก็ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็รีวิวแบบตามจริงทุกอย่างไม่ได้พูดถึงแต่ข้อเสียนะเรื่องดีๆเขาก็มีพูดเขาก็มีพาไปกินนู่นนี่นั่นเราว่าเขาอะรีวิวกัมพูชาดีกว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำไปนะแต่มันอาจจะเป็นกับว่าตอนนั้นน่ะกัมพูชายังไม่ค่อยมีประเด็นกับประเทศไทยเยอะไงโอเคอาจจะมีการขัดแย้งกันมาบ้างนิดหน่อยแต่ว่ามันเพิ่งมาแรงจริงๆในช่วงหลังจากที่คนกัมพูชาเนี่ยดูละครเรื่องบุพเพสันนิวาสพอเขาดูเสร็จแล้วเขาก็รู้สึกอินแล้วก็เริ่มหันมาใส่ชุดไทยกันนะคะซึ่งพอใส่ชุดไทยเสร็จแล้วมันไม่เป็นไรหรอกนะคนไทยไม่ใช่คนขี้หวงขนาดนั้นใส่ได้ไม่ว่ากัน แต่ปัญหามันมาเกิดตรงที่ว่าเขาดันไปเคลมไงว่าเนี่ยคือชุดประจำชาติกัมพูชา ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วชุดประจำชาติของเขาคือชุดซัมปอร์ตซึ่งไม่มีสบาย หลังจากที่เขาเริ่มเคลมชุดไทยนะมันก็ทำให้เกิดประเด็นอื่นๆตามมาอีกเนาะอย่างเช่นแบบเคลมมวยไทยอะไรเงี้ยนะว่าแบบจริงๆแล้วมวยไทยเนี่ยมาจากโบกาตอนะ ซึ่งโบกตอเนี่ยเป็นการต่อสู้ของกัมพูชาเนาะ อันนี้เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะ ขอเล่าทีละเรื่องก่อนละกัน ทีนี้ไฟมันมาลุกโชนเนี่ยนะ เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับการขึ้นมรดกโลก ประเพณีสงกรานต์อย่างเป็นทางการจากยูเนสโกนะ ก็ทำให้ประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาพม่า ต่างก็แบบไม่พอใจนะ หาว่าคนไทยเนี่ยยึดเอาประเพณีสงกรานต์เป็นของตัวเอง ซึ่งจริงๆจะบอกว่าคนไทยเนี่ยไม่เคยบอกนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของงานสงกรานต์ เพราะคำว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นภาษาสันสกฤต ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากทางอินเดียเนาะ ไอการเล่นน้ำแบบลักษณะเหมือนสงกรานต์เนี่ยที่พม่าเขาจะเรียกว่าติงยานมั้ง ถ้าพูดผิดขออภัยนะ แล้วก็ทางกัมพูชาเนี่ยจะเรียกว่าโจรชนำทเมย ซึ่งการเล่นน้ำแบบดั้งเดิมเนี่ยไม่ได้มาสาดกันตามท้องถนนแบบคนไทยเล่นนะ มันคือการที่เราไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ แล้วก็แบบไปวัดไปส่งน้ำพระ นั่นน่ะคือสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านมี แต่ไอสิ่งที่คนไทยเอาไปขึ้นยูเนสโกอ่ะ อันนั้นมันคือวิธีการเล่นแบบประเภทที่ใช้ปืนฉีดน้ำฉีดกันแบบรบสู้กัน เอาน้ำขึ้นหลังกระบะ แห่แหนเล่นกันตามท้องถนน ซึ่งอันเนี้ยใครเริ่มก่อนก็คงพิสูจน์ยากนะแต่ว่ามันโด่งดังมาได้เพราะประเทศไทย แล้วเราก็ทำแบบนี้มาแบบหลายสิบปีเนาะ จนกระทั่งแบบเป็นที่ประจักษ์ต่อชาวโลกว่าเทศกาลนี้เนี่ยมันดังขึ้นมาได้เพราะประเทศไทย นั่นถึงทำให้ยูเนสโกรองรับให้เรา แล้วก็ขึ้นทะเบียนให้เรา เพราะว่ารูปแบบการเล่นน่ะมันไม่ได้เหมือนโบราณนะ มันเป็นการเล่นแบบเป็นสงครามน้ำ เป็นเทศกาลน้ำ เป็นสงกรานต์ ก็สรุปว่าประเทศเพื่อนบ้านคะ คุณใช้ชื่อเดิมของคุณไปเลยค่ะนะ พม่าคุณก็ใช้ชื่อของคุณไป กัมพูชาคุณก็ใช้ชื่อของคุณไป ไม่ต้องเปลี่ยนมาใช้สงกรานต์เหมือนไทยเนาะ แล้วก็อยู่กันแบบสงบสุขดีกว่า คือพี่อะไม่ได้อคติอะไรกับคนกัมพูชานะ ต้องบอกไว้ก่อน สมัยเด็กพี่ก็มีพี่เลี้ยงเป็นคนกัมพูชา แล้วคนงานที่บ้านตอนที่พี่เปิดร้านอาหารอะไรเนี่ย ก็มีลูกน้องเป็นคนกัมพูชานะ คนดีก็มี คนไม่ดีก็มี พี่เชื่อว่าทุกประเทศมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี พี่ก็อยากให้แยกแยะรวมถึงคนกัมพูชาเองด้วย คุณควรจะเลิกอคติกับคนไทย คุณน่ะกำลังถูกรัฐบาลของคุณใส่สมองว่าแบบคนไทยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อให้คุณน่ะมาเกลียดคนไทย คุณจะได้ไม่มีเวลาไปสนใจไงว่ารัฐบาลของคุณน่ะเขาปกครองประเทศดีหรือเปล่า เขาโกงกินหรือเปล่า เขาปกครองคุณยังไง ทำไม สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วประเทศคุณยังไม่ไปไหน เขาพยายามที่จะให้คนไทยเป็นผู้ร้ายในสายตาของคุณไงเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวกัมพูชาตื่นเถอะนะ ออกมารับข่าวสารของข้างนอกบ้างนะคะ แล้วจะได้แบบรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะความเป็นมาเป็นไปในแต่ละเรื่องมันเป็นยังไงเนาะ อย่าเพิ่งเชื่อข่าวสารที่อยู่ในประเทศทุนที่เขาพยายามสาดเข้ามาให้คุณรับรู้รับฟัง แล้วให้คนไทยอ่ะกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาคุณ เพราะจริงๆแล้วคนไทยอ่ะช่วยคุณมาตลอดนะ อย่างตอนที่แบบเขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย คนไทยก็ช่วยคุณนะ มีการเปิดด่าน มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลืออะไรต่างๆนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรกับประเทศไทยนะ ประเทศไทยก็พร้อมจะช่วยแบบประเทศของคุณในอีกหลายๆเรื่องนะคะ ต่อไปเนี้ยพี่จะพยายามมาเล่าเรื่องนี้นะ เพื่อที่จะให้เราแบบฟังความสองฝ่ายอะ่ะ มันจะได้ไม่เกิดการตีกันเนาะ ก็เป็นว่าเรื่องของเรื่องนะคะ ที่จะมาสรุปให้ฟังในวันนี้ก็คือว่า ถ้าถามว่ายูทูบเบอร์ท่านนั้นน้องซันนี่เนี่ยเขาตั้งใจจะไปหาเรื่องไปรีวิวเพื่อที่จะแบบกดโจรชนำชเมยของกัมพูชาหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ เพราะจริงๆแล้วน้องเขาอะแค่เป็นคนตรงๆมากกว่า แล้วก็เป็นคนแบบเหมือนติดพูดอะไรที่มันดูกวนๆนิดนึงอะด้วยน้ำเสียงที่เขาหัวเราะหรืออะไร มันเลยอาจจะทำให้คนกัมพูชารู้สึกว่าแบบเหมือนถูกดูถูกหรือเปล่า ซึ่งเอาจริงๆคุณต้องไปดูเจ้าของเพจแบกแพคเกอร์เนี่ยเขาก็ไปเที่ยวหลายที่หลายประเทศนะ เขาก็จะมีการแบบรีวิวอะไรทำนองนี้แหละเนาะ คล้ายๆกับน้องนัชชาที่แบบเออเป็นเซลล์ขายรถอะที่เขาเคยไปกัมพูชาก่อนหน้านี้เออแล้วเขาก็แบบไปรีวิวแบบเขาจะทำเสียงนิ่งๆแบบรีวิวกัมพูชาคือมันเป็นสไตล์อะนึกออกปะสรุปให้ละกันนะว่ายูทูบเบอร์ท่านนั้นนะคะไม่ได้กวนตีนท่านแต่อย่างใด เขาก็รีวิวตรงไปตรงมานะว่าเออตอนเช้ามันยังไม่มีคนจริงๆแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปดูในคลิปเต็มของเขาก็จะเห็นว่าตอนเย็นเขาก็ไปเล่นกับคนกัมพูชาแล้วมันก็มีคนเยอะๆเออเขาก็ให้เห็นทั้งในสองช่วงเวลาไงทั้งช่วงเช้าที่ยังไม่มีคนแล้วก็ช่วงเย็นที่มีคนโอเคเนาะส่วนเรื่องอื่นๆความขัดแย้งอื่นๆนะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวันหลังละกันกดติดตามไว้นะคะจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งละกันนะและถ้าเกิดว่าใครอยากให้พี่มาสรุปเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะจะพยายามมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆนะใครชอบก็กดไลค์ไว้ละกันนะจะได้มีกำลังใจมาสรุปเรื่องอื่นๆให้ฟังอีกค่ะ